สวัสดีครับ ผมคณิศร สารทึกครับ ก็ปัจจุบันก็เป็น After Sales Service นะครับ อยู่ที่บริษัท Mavell Corporation นะครับ หลังจากที่เราครับได้จำหน่ายเครื่องปรับอากาศ มาเวล ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ในระยะหนึ่งเนาะก็มียอดขายก็เป็นจำนวนมากนะครับ ก็มีพี่ช่างนะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็สอบถามเข้ามานะครับ ถึงเทคนิคนะครับในการถอดล้าง แอร์มาเวล นะครับในการใช้งานจริงหน้างานจริง ๆ นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะพาพี่ๆนะครับ ที่มีข้อกังวลนะครับในการถอดแอร์ที่ใช้งานจริงของ มาเวล นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับนะครับ แอร์มาเวล นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นแรกที่เราทำตลาดนะครับ ก็อย่างนี้จะเห็นว่าเป็นโลโก้เก่าอยู่นะครับ ส่วนแอร์เครื่องนี้นะครับแอร์นี่ครับก็คือเราใช้งานอยู่นะครับเนาะเรายังใช้งานอยู่นะครับ ตัวเลขก็คือยังมีตัวเลขขึ้นปกตินะครับ แล้วก็นี่ครับเปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะถอดแอร์ของจริงนะครับ ถอดให้ดูว่าถอดยังไงและล้างยังไงนะครับ ถอดของจริงให้ดูเลยนะครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้ถอดแอร์มาเวลนะครับ วันนี้นะครับมีแค่ 4 ชิ้นนะก็คือมีไขควงแบบแฉกนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็มีคีมปากแหลมนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็มีไขควงเช็คไฟ1อันแล้วก็ไขควงสั้น1อันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าถอดง่ายถอดยากยังไง เดี๋ยวผม ตามมาดูเลยครับ เนาะก็เริ่มต้นนะครับเราก็จะถอดที่ฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ฝาครอบด้านบนนี้นะครับ ฝานี้นะครับ ถอดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมีแจ็คเสียบนะครับ เป็นแจ็คเสียบสาย display อยู่นะครับ ก็แกะออกเนาะแกะออกนะครับ แบบนี้นะครับมีตัวล็อกนะครับ อันนึง เสร็จแล้วก็เอามือกดตัวล็อกนะครับแล้วก็แกะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ดันด้านนี้ด้านหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับ ถ้าดันไม่ออกนะครับ ก็เอาไขควงเช็คไฟนะครับ ตัวเล็กๆนะครับเสียบตรงนี้นะครับ เพื่อถอดนะครับ แล้วก็หลุดออกมาละนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือชิ้นที่ 1 หลังจากนั้นนะครับ จะเริ่มต้นถอดที่นะครับบานสวิงนะครับ ก็ดันลงมานิดนึงนะครับ ปกตินะครับของเราจะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้มือกดนะครับ ตรงสลักนะครับ ดันถอยหลังนะครับ ไปทางขวามือนะครับ ให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็สลักหลุดออกมานะครับ แล้วก็บิดนิดนึง แล้วก็ถอดได้เลยนะครับ ตัว 12,000 อินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะมีสกรูยึดฝาครอบ panel นะครับ ฝาครอบด้านชิ้นนี้ครับ ทั้งหมดเนี่ย7ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีตัวหมุดปิดอยู่นะครับ นี่ 1 ตัว 2 3 ตัวนะครับ ก็จะมีปิดอยู่ครับ ใช้ไขควงดันตรงนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วก็จะหลุดออกมานะครับ 3 ตัว นี่นะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับถอดนะครับ เวลาถอดนะครับแนะนำให้ใช้ไขควงมือนะครับ อย่าใช้สว่านแบตเนาะ เพราะว่าพลาสติกนะครับ จะมีความกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไขควงขันเนี่ยปรับ torque แข็งเกินไปนะครับ จะทำให้น็อตรูดได้นะครับ เพราะว่าตัว base กับตัวฝาครอบเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ไขควงดีกว่า ครับ ด้านล่าง 3 ตัวนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ นี่ครับ 3 ตัวล่างนะครับ แล้วก็ต่อด้วย 3 ตัวด้านบน นี่ครับน็อต7ตัวนะครับ ก็จะถูกถอด ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ฝาครอบอันนี้นะครับ เป็นฝาปิดกล่องไฟเนาะเสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนที่จะเอาฝาออกนะครับ แนะนำครับให้ถอดเอาสายตัววัดอุณหภูมิออกก่อนนะครับนี่ครับจะมีสายตัวนี้อยู่แบบนี้นะครับดันออกมาก่อนเนาะแล้วก็ใช้มือนะครับ จับด้านบนแล้วยกขึ้นนะครับ จับด้านบนแล้วยกขึ้น ครับ ก็จะมีสลักด้านบนอยู่ นะครับ นี่ครับแบบนี้ หนึ่งชิ้นนะครับ step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาถอดนะครับ ตัว blower นะครับ ตัว blower เนี่ยเราถอดสกรูแค่ 3 ตัวนะครับ ก็คือจะมีนะครับสกรูด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ มีสกรูยึดนะครับ ตัว evaporator นะครับ เพียง 2 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถถอด blower ได้นะครับ ก็ถอดเสร็จปุ๊บยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ คลายสกรูด้านล่างนะครับคลายสกรูตรงนี้นะครับ 1 ตัว นี่ครับ คลายไม่ต้องหลุดนะครับ คลายแค่หลวมก็พอนะครับ ก็สามารถถอด blower ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดกล่องไฟ ไม่ต้องถอดสายไฟอะไรเพิ่มเติม ถอดเสร็จปุ๊บยกนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบูชลูกยางด้านซ้ายเนาะ ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็ถอด blower ได้เลย นี่ครับ นี่ สำหรับพี่ๆที่ต้องการล้างแอร์มาเวลนะครับ กรณีที่ไม่ต้องการถอดหมดก็สามารถถอดอย่างที่บอกครับ ถอดสกรูนะครับ ฝาครอบ 7 ตัวนะครับ แล้วก็แผง evaporator 2 ตัว แล้วก็ blower 3 ตัวนะครับแค่นี้นะครับก็สามารถถอดโบได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะถอดลึกกว่านี้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาถอดให้ดูครับ ถอดหมดเลยก็ได้นะครับ ของมาเวลเรานะครับ ก็ step ต่อไปนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ต้องการถอดนะครับ ถอดแบบทั้งชุดเลยนะครับ ถอดได้ว่าถอดทั้งตัว base นะครับ ทั้งตัว frame เนี่ยออกทั้งหมดเลยมาเวลเราก็ถอดได้เช่นกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องปล่อยไอ้เจ้าน้ำยานี้ออกไปนะครับ ให้ดูน้องก็จะถอดนะครับ ก็คือจะต้องมีการนะครับตัดไอตัว cable tie นี้ออกนะครับ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะถอดชุดสายนี้ออกมา ถอดได้เช่นกันนะครับให้ดูครับถอดง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับ แอร์มาเวล นะครับ ใช้เวลาน้อยด้วยนะครับนี่ครับถอดชุดนี้ออกมาเนาะแล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์นะครับ ปิดฝาครอบกล่องไฟนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี้นะครับ ก็สามารถถอดนี้ได้แล้วครับ1ชิ้น นะครับ แล้วก็เวลาถอดนะครับด้านล่างนะครับจะมีสลักล็อกนะครับ1ตัวตรงนี้กับตรงนี้นะครับที่ยึดกับแผ่นเหล็กนะครับก็ใช้มือดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ยกแอร์ขึ้นได้เลยนะครับ ช่วยนะครับ ช่วย แล้วก็ด้านหลังนะครับก็ใช้ไขควงสั้นนะครับตัวนี้นะครับถอดน็อตด้านหลังออกนะครับ แต่สำหรับพี่ๆนะครับที่ติดตั้งใหม่นะครับก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับในการติดตั้งนะครับ โอเคนี่นะครับชิ้นหนึ่งอ่ะ ปล่อยครับ ขอเชือก เราก็ต้องผูกนี้ไว้ ทันไหมเอ่ย อันนี้มา หลังจากที่เราถอดนะครับตัวเบสออกจากแผง evaporator นะครับเรานะครับก็จะถอดในชุดถาดรองน้ำได้ทั้งชิ้นนะครับแล้วก็ถอดมอเตอร์ออกนะครับกรณีที่เราต้องการเอาไปล้างนะครับก็สามารถถอดเอาตัวเจ้ามอเตอร์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ อะไรครับเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นนะครับเนาะก็มีสกรูอีก4ตัวนะครับที่ยึดเจ้าตัวมอเตอร์อยู่นะครับก็สำหรับพี่ๆที่ต้องการแนวทางเนาะวันนี้นะครับ ผมและทีมงานนะครับก็ได้มาแนะนำคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับถอดออกมาสกรู4ตัวนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับยกขึ้นมานี่เลยครับ แล้วก็สามารถเอาไปล้างความสะอาดได้แล้วนะครับ ครับก็สำหรับพี่ๆนะครับที่เป็นความกังวลนะครับว่าเวลาล้างแอร์มาเวลนะครับล้างยังไงเนาะวันนี้นะครับเราก็ถอดตัวพลาสติกที่ว่าออกทั้งหมดเลยนะครับก็เหลือเฉพาะแผง evaporator ที่แขวนแบบนี้ได้นะครับแน่นอนนะครับว่า ถ้าต้องการความสะอาดเนาะเรื่องการล้างความสะอาดนะครับ ก็ถอดแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับ น้ำยาต้องปล่อยทิ้งเลยนะครับ สามารถถอดเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราสามารถถอดชุดถาดน้ำเนี่ยได้ทั้งชิ้นอยู่แล้วนะครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินแบ็กน้ำยาใหม่เติมน้ำยาใหม่นะครับ สามารถถอดล้างเป็นชิ้นๆได้เลย แล้วก็สะอาดทุกชิ้นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ